สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว RUI COSTA นะ ตัวนี้ส่วนสูง5ฟุต11 work rate high medium ถนัดเท้าขวา skill move 5ดาว แล้วก็ weak foot 4ดาวครับสำหรับเคมีที่เหมาะสมเนี่ยผมคิดว่ามีอยู่ทั้งหมด2 option นะ option แรกจะเป็น Hawk แล้วก็ option ที่ 2 นี้จะเป็น Hunter ครับ แล้วก็ในส่วนของ trait เนี่ยจะมี fitness shot flair long shot taker playmaker outside foot shot แล้วก็ flair passes ครับก็ไปดูในเกมนะครับว่าจะเป็นไงบ้าง ก็ต้องสูตรนี้อยู่ดีเนาะ อ่ะ RUI COSTA ด้วยว่ะ โอ้โหชนคานว่ะ มาได้อยู่ได้อยู่ขึ้นเกมใหม่ หยุดหนึ่งที อ้าวรอดอยู่นะลูกดื้อ มีลูกดื้อว่ะอันนี้ข้อดีเป็น CAM ที่มีลูกดื้อในกรอบคือป่วนใช้ได้นะ เดี๋ยวให้คอสตาวิ่งก่อน มาเลยเว้ยคอสตายังไง ชงมา1 2อ้าวยังไงอ่ะโอ้โหดูดิ คือเป็นตัวที่แบบผมมองว่าเป็น CAM ที่เอเวอเรสต์แล้วกันไม่ได้แบบเก่งเวอร์นะ อ่ะเตรียมตัว เดี๋ยวลองดู trigger run ไปโอเคดูดิเปิดบอลดีมากน้ำหนักแบบใช้ได้จริงๆอ่ะเป็นตัวเชื่อมเกมนะ อ่ะดึงมา โอ้โหเกือบเข้าเห็นปะเป็นตัวเชื่อมเกมที่ดีจริงอ่ะโยนไป โรดิโก้ปะสวยดิ อ่ะ RUI COSTA วิ่งนะ บึ้มไปโอ้โหคอสตาจริงว่ะ ยังไง test speed หลุดมาแล้วเว้ยชิปเบาๆ ได้ปะได้เหอะ โอ้โหสวยงามเกือบไม่เข้าคอสตาเห็นปะ speed โอเคเลยเติมมายิงได้สวยงามสวยงามเอาใหม่คอสตา step over เข้ามา อ่ะไป skill โชว์ดิดึงมาเผื่อได้ assist นะ ลองไป skill ดิ อุ้ยมุดมา ยังไงอะคอสตาโอ้โหนิดเดียวเห็นปะมันไป step over แล้วก็มุดมายิงได้แบบโอเคเลยอะ คอสตาอยู่นี่ไงอ่ะเดี๋ยวลองแทงไป test ดิดูดิแทงบอลสบายๆนะ อ่ะลองอีกรอบเผื่อได้ assist step over เอาได้อยู่นะยิงโอ้โหนิดเดียวแต่แทงบอลดีจริงเห็นปะเป็นข้อดีเลย passing อ่ะ อ่ะเต็มตัวนะขึ้นมาอลองโซ RUI COSTA วิ่งได้ปะไม่เอาอ่ะเปลี่ยนใจแป๊บหนึ่ง แทงมาโอ้โหเอาได้อยู่ RUI COSTA one bar โอ้หาช่องดีจริงดูดิอยู่ในพื้นที่ที่พร้อมจบตลอดเวลานะมันเล่นท้ายภาคได้แน่นอนแน่นอน โจนาธานคลาส ขึ้นมา โอ้นิดเดียวปั๊มขึ้นมาโอ้ดูดิ RUI COSTA เด็ดมากในเรื่องการปั๊มบอลนะเป็น CAM ที่แบบปั๊มบอลดี โอเคค่ะเออไม่ใช่ RUI COSTA ดูดิ จิบได้ปะโอ้โหนิดเดียวจ่ายบอลแทบไม่พลาดจริง โอ้โหไม่ได้ว่ะ เออ RUI COSTA ดูดิแย่งบอลดีจริง ไม่ได้คือมันแย่งบอลเก่งเห็นปะ เหมือนสกอร์ไม่ใช่แบบเนี้ย ลำปะวะโอ้ย RUI COSTA ด้วยเอาบอลลง ยังไงอะชิงเหลี่ยมไว้เผื่อได้ assist นะ ตบมายิงโอ้โหนิดเดียวชิงเหลี่ยมดีจริงเห็นปะโอเคสวยขึ้นเกมมา RUI COSTA ด้วย อ่ะวิ่งเลย ชิงเหลี่ยม โชว์ดิ physicality มาดิ ดูดิ ชิงเหลี่ยมโคตรเก่ง เจอในกรอบนะ ดึงมา assist เป้า โอ้โห RUI COSTA RUI COSTA ชิงเหลี่ยมดีมาก ใส่ฮอกคือตอบโจทย์จริง ๆ อันนี้ RUI COSTA เต็มๆ ต้องเปลี่ยนแกนไว้โอเคสวย อ่ะ RUI COSTA ได้วิ่งนะ ยาวๆ เหมือนเดิมชิงเหลี่ยม ผมวัด speed เลยมา เอาไงอะโอ้โห เสียตอนท้ายว่ะ ดึงกลับมาแป๊บหนึ่ง เออ สวยแมกเกดี้ไม่ติดแมกเกดี้ไหมสวยอิลาติโกสวยดิ เออ ดูดิ ไปกับ skill คือเนียนจริงนะ แต่ว่าไม่ได้ดีเวอร์แต่เกือบเต็ม10อะเรื่องการไป skill นะ เออ สวย ขึ้นมาได้ปะคอสตาโอ้โหดูปัญหาช่องนิดเดียวอะจับบอลลั่น เห็นไหมเมื่อกี้มันยืนลายที่แบบ perfect มาก เนี่ยดูดิอึ๊บ ยังไงเขียวๆ ไม่เหลือจริง หาช่องดีมากคอสตาแบบหาช่องเหมือนกองหน้าเลยเว้ย แต่เป็น CAM นึกออกปะอ่ะ ดูดิ มันอยู่ทุกที่จริง แบบบอลอยู่ตรงไหนก็พร้อมเล่นอะโอ้นิดเดียวถึงอยู่ ดูดิ false nine โล่งๆ เนี่ยดูดิ ปรับเป็น false nine โคตรป่วนเห็นปะป่วนจริง เออยอเลนเต้เด่นมาก เอาใหม่คอสตาแทงไป assist บ้าง จ่ายบอลแบบเหลือๆจริง โอ้โหเกือบได้ ซ้ำได้ปะจ่ายบอลดีจริงเห็นปะแบบมันก็ไม่เชิงแบบชาบีลองโซ่นะ แต่แบบ passing มันผ่านอะเปลี่ยนคนไม่ได้เหรอ ไม่เอาแล้ว cancel ยัดมาคอสตาหาช่องโชว์ฟึบบันบาพอ เปี้ยง ดูดิ หาช่องดี sense กองหน้าดีมากสำหรับ CAM อ่ะนึกออกปะยืนถูกที่ถูกเวลาโอ้เตโอสวย ขึ้นมา แทงลงมาอ่ะ passing โชว์ดิปุ๊บ โอเค สวย assist ง่ายๆเลย heel to heel เรียบร้อย ดูดิ ครบเครื่องจริง มันไม่มีความไม่สุดสักทางนะเว้ย คือมันดีแบบดีเกือบดีมากอะรวมๆอะเออ RUI COSTA เห็นปะตัดบอลอีกแล้ว เป็น CAM ที่ตัดบอลแบบถี่ใช้ได้นะเว้ยอ้าวสวยดิลูกดื้อ มีคนหลงเรียบร้อย RUI COSTA อันนี้ weak foot นะ weak foot 4เหมือน weak foot 5จริง EA ใส่ผิดหรือเปล่าวะ ขึ้นมา RUI COSTA เอาวิ่งนะหาช่องโชว์ดิ เมื่อกี้ไม่ได้กดหานะ เมื่อกี้หาเองเลย ลูกดื้อโชว์ reverse อีกรอบ reverse อีกรอบยิง โอ้โห เนี่ยได้โชว์เต็มๆ ความโกงมันก็มีเห็นปะถ้ารีดประสิทธิภาพมันได้อะมันก็เกือบ S ได้อยู่นะ ขึ้นมา เออสวย เอ้ายังไงหาช่องโชว์ one bar พอ ดูดิ หาช่องคือแบบเถื่อนจริงยืนพื้นที่ว่างเก่งมาก ผมเชื่อว่าแทมมี่ลงมาแม่งยิงเลยอะแบบเนี้ยอาจจะไม่ได้ลงก็ได้นะ ผมอาจจะยิงจบก่อน มาคอสตาโชว์ลูกดื้อ ดูดิ มันวิ่งได้เรื่อยๆเว้ย speed มันอาจจะไม่ได้จัดนะ แต่แบบมันชิงเหลี่ยมวิ่งเรื่อยๆจริงๆ เมื่อกี้เห็นปะ speed ไม่ได้จัดเวอร์เว้ยสำหรับบทสรุปของ RUI COSTA เนี่ยผมจะให้ pressing อยู่ที่ 9.5 ครับ shooting ผมให้ 9.5 passing ผมให้ 9.5 ถึง 10 dribbling ผมให้ 9.5 แล้วก็ physical ผมให้ 9 ครับสำหรับข้อดีหลักๆของ RUI COSTA เนี่ยผมคิดว่าร่างนี้เป็นตัวที่แบบไม่มีข้อเสียมีแต่ข้อเดียวเลย สมมติ RUI COSTA ร่างก่อนๆเนี่ยมันจะเป็นตัวที่แบบเล่นยากแล้วก็ไม่ค่อยสุดสักทางนะ คือถ้าจะพูดให้เห็นภาพนะผมคิดว่าในเรื่องของพวก pressing shooting passing dribbling เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ meta ทุกอย่างจริงๆในเรื่องของ pressing เนี่ยผมมองว่าอาจจะไม่ได้ดูจัดจ้านมากแต่เป็นตัวที่สามารถวิ่งฉีกและชิงเหลี่ยมได้ดี อันนี้มันทดแทนกันได้ไงคือจังหวะที่แบบต้องเล่นเกมสวนกลับหรือว่าใช้ RUI COSTA เป็นตัววิ่งเนี่ยต้องวิ่งแบบพยายามแบบชิงเหลี่ยมให้ได้ก่อนนะคือถ้าชิงเหลี่ยมได้แล้วฝั่งตรงข้ามวิ่งอยู่ข้างหลังก็ตามยาวๆอ่ะแล้วจังหวะเล่นในกรอบพวกนี้ผมคิดว่ามีลูกดื้อมาช่วยค่อนข้างเยอะเลยมันเลยทำให้จังหวะแบบชุลมุนพวกนี้ RUI COSTA ค่อนข้างจะเก็บบอลมาเล่นต่อได้ดีนะสำหรับตำแหน่งที่ผมคิดว่าเหมาะกับ RUI COSTA ที่สุดสำหรับท้ายภาคเลยนะอันนี้โฟกัสแค่คำว่าท้ายภาคนะผมคิดว่า CF ตอบโจทย์ที่สุดสมมติยืนคู่ตัวที่เป็น lengthy อ่ะผมคิดว่ามันจะชงให้เพื่อนเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยสุดท้ายเนี่ยสำหรับ RUI COSTA ร่างเนี้ยตอนผมเห็น stat แรกๆนะผมคิดว่าอาจจะไม่สุดสักทางบวกกับราคาค่อนข้างถูกผมคิดว่าอาจจะดูใช้งานยากนิดนึงแต่พอลองดูแล้วมันก็คือตัว meta ดีๆเลยแล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่านะผมจะเอา RUI COSTA ในราคา180,000เนี่ยมาเปรียบเทียบกับจานฟังโกโซล่าในราคา 240,000นะสำหรับในตำแหน่ง CAM เนี่ยผมคิดว่าอันนี้ต้องโฟกัสที่คำว่า CAM นะผมคิดว่าโซล่าตอบโจทย์กว่าเพราะว่าในเรื่องของพวก body type กับส่วนสูงเนี่ยมันเหมาะกับคำว่า CAM มากๆและเป็นตัวที่สามารถสร้างความปั่นป่วนในกรอบได้ดีกว่า RUI COSTA แน่นอนส่วนในตำแหน่ง CF หรือว่า ST เนี่ยผมคิดว่า RUI COSTA ตอบโจทย์มากกว่าเพราะว่าตัวนี้ผมคิดว่าหาช่องได้ดีกว่าโซล่าพอสมควรเลยนะคือถ้ามองถึงภาพรวมนะผมคิดว่ามันดีกันคนละแบบมากกว่า แต่ถ้าให้มองถึงราคานะผมคิดว่าสมราคาทั้งคู่จริงๆเพราะฉะนั้นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่าเนี่ยผมให้อยู่ที่7เต็ม10แล้วกันแล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ tier list นะผมคิดว่าจะเอา RUI COSTA เนี่ยมาเปรียบเทียบกับโซล่าอีกรอบหนึ่งแล้วกันสำหรับโซล่าเนี่ยผมคิดว่ายังให้ S tier ได้อยู่แต่ว่าต้องโฟกัสแค่คำว่าตำแหน่ง CAM นะคือผมต้องย้ำอีกรอบนะในเรื่องของพวก body type ส่วนสูงเนี่ยโซล่ามันเหมาะสำหรับ CAM มากๆเป็นตัวที่แบบปั่นป่วนจริงๆส่วน RUI COSTA เนี่ยผมคิดว่าติดแค่อย่างเดียวเลยไม่ได้ weak foot 5ซึ่ง weak foot 5ผมคิดว่าจะมาเสริมให้ตัวนี้ขึ้น S tier ได้แน่นอนแต่พอ RUI COSTA มันเป็น skill 5 weak 4เนี่ยผมคิดว่าไม่ค่อยจะเพียงพอเท่าไหร่สำหรับการขึ้น S tier แต่ก็เกือบนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของ tier list เนี่ยผมให้อยู่ประมาณ A บวกกลางๆถึงบนๆแล้วกันถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือสมัคร membership เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปครับไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย